วิธีการ สร้างใบงานนะฮะ นะฮะ นะครับเส้นวิ่งออกนะครับ ทำเส้นแรกก่อนต้นหนาปลายบาง เป็นเส้นตรงเรียงชิดติดกันขนานกันไม่ห่างกัน ต้องทำด้วยใจเย็นนะครับ เสร็จแล้วค่อยตัดเส้นเริ่มเส้นไหนเส้นแรกก็ตัดมาจากเส้นนั้นนะฮะ ทำเส้นเดียวไปก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยตัดที่หลังนะครับ นี่คือวิธีวิธีการทำใบงานนะครับ ใบงานนั้นแจกให้ ใบเดียวถ้านักเรียนทำเสียก็ไปปริ้นออกมาจากลายนะครับ นี่คือผู้ที่ฝึกเส้นจนมีความชำนาญแล้วจึงจะทำได้ไว ถ้านักเรียนยังฝึกเส้นอยู่ให้ทำช้าๆไปก่อนนะครับ